ครับ สวัสดีครับผมครูเปาอีกแล้วนะครับในช่อง Glory Music Studio นะครับ วันนี้จะมาสอนเล่นเพลง สมควรคู่คำสรรเสริญนะครับ เพลงนี้ก็เป็นเพลงยอดนิยมเพลงหนึ่งนะครับ แล้วก็เพลงนี้อยู่ในคีย์ G นะครับ เพลงนี้ก็จะใช้คอร์ดอยู่ในคีย์ G เกือบทั้งหมดนะครับ แต่จะไม่มี B minor นะครับ แต่มีการยืมคอร์ดในคีย์ C มานะครับ มีคอร์ด F เพิ่มเข้ามานะครับ โอเค ทีนี้มาดูเลยนะครับ เพลงนี้ก็ไม่ได้ยากมากนะครับสำหรับผมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงที่อมตะเพลงหนึ่งนะครับ metronome ก็อยู่ที่ 70 นะครับ ประมาณนี้ หรือจะเล่นเร็วกว่านี้ก็ได้นะครับ pattern ที่ใช้นะครับก็จะเป็นดีดเป็น pattern เพลงช้านะครับ ก็คือลงลงขึ้นลง ที่ใช้อยู่ตลอดนะครับ ถ้าเป็นครึ่งห้องก็ดีดเป็นลงอย่างเดียวนะครับ อย่างครึ่งห้องก็ นะครับ ลองมาดูนะครับ เพลงนี้จะมีอยู่ 2 ท่อนหลักๆนะครับ ก็คือท่อน verse กับท่อนคอรัสนะครับ มาดูท่อน verse กันก็ได้นะครับ ก็จะมีคอร์ดเซตนี้นะครับ ฝึกคอร์ดก่อนนะครับ ลองดูเนาะ one two three five three four นี่คือเป็นเซตคอร์ดของท่อน verse นะครับ ทีนี้มาดูท่อนฮุกบ้างนะครับ ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับ One two three ขอถวายชีวิตเธอทูลสรรเสริญพระองค์ผู้เดียว โอเคก็จะเป็นคอร์ด2เซตนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูทั้งท่อน verse นะครับ แต่ผมจะเล่นแค่ verse เดียวนะครับ verse 2ก็เล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนเนื้อร้องแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เล่น verse แล้วก็คอรัสนะครับลองดูนะครับจับกีตาร์ไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะ intro คอร์ด G 1ห้องก่อนนะครับ One two three four ข้าจะสรรเสริญ พระองค์สุดหัว ใจ ข้าจะกราบกราน พระองค์สิ้นกำลัง เวอร์สอีกครั้งหนึ่งนะครับข้าจะสาะหา จะมีร้องตามนะครับพระองค์ทุกคืนวันพระองค์ทุกแบบนี้นะครับร้องตาม และข้าจะติดตาม ในทุกทางพระองค์ตาม ฮุกนะครับ ขอถวายใจกายนมัสการ ขอถวายชีวิตเธอทูลสรรเสริญพระองค์ผู้เดียวที่ข้านมัสการพระองค์ผู้เดียวสมควรคู่คำสรรเสริญ โอเคคอร์ดประมาณนี้นะครับ ไปลองฝึกกันดูนะครับแล้วก็เพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่ใช้ในการนมัสการได้บ่อยครั้งแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเพลงอมตะเพลงหนึ่งนะครับที่สามารถเอามาใช้ในการนมัสการได้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างก็ลองไปฝึกกันดูนะครับสำหรับเพลงสมควรคู่คำสรรเสริญนะครับยังไงก็ฝากช่องไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรครับ